สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดปีกุนนะคะ หัวข้อนี้คือชีวิตคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางไปเนาะ จะได้ตั้งรับถูกนะคะ ปีกุนก็คือปีหมูนั่นเองเนาะ มาดูกันเลยนะคะ ขอพลังงานของคุณกันเลยนะ คนเกิดปีกุนนะคะ มาดูซิชีวิตชาวปีกุนในปีหน้านี้แล้วนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีดวงชะตาชีวิตเป็นยังไงบ้างนะคะ มาเปิดดวงปีกุนกันเลย ใบแรกเป็นเจ็ดถ้วยนะคะ อืม เจ็ดถ้วย Knight of Wands สี่ถ้วย แล้วก็ Queen of Swords โอ้ เป็นห้าดาบ เป็นแปดคทานะคะ สี่คทา เป็น Empress เด็กดาบ สิบถ้วยนะคะปีกุนค่อนข้างเอาแต่ใจอยู่เหมือนกันเนาะในปีหน้ามันเหมือนกับว่าจะเอาอะไรจะเอาให้ได้อะนะคะ อยากได้ความสมบูรณ์พูนสุขนะคะ มันเป็นแบบนั้นน่ะแล้วค่อนข้างที่จะตามใจตัวเองหน่อย ปีหน้ามันเหมือนกับว่าตัวคุณเองนะ มองหาโอกาส มองหาโอกาส มองหาตัวเลือก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ มองหาพยายามมองหาโอกาส มองหาตัวเลือกอยู่เสมอๆนะ หรือมันค่อนข้างฟุ้งซ่านหน่อยอะปีหน้านะ มันเหมือนกับว่า อยากทำนู่น อยากทำนี่ อยากทำนั่นก็ได้นะ เออ มันเป็นความ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันคิดค่อนข้างเยอะ เออ มันคิดค่อนข้างเยอะ มันเป็นประมาณนั้นนะคะ หรือเป็นเกี่ยวกับพวกเพ้อฝันจินตนาการแบบนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นความหลงไหลความปรารถนาอย่างที่บอกละมันเหมือนกับการฟุ้งซ่านนั่นแหละ หรือการหาโอกาสต่างๆนานาแบบนี้ก็ได้ แต่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณหาเนี่ยสิ่งที่แม่หมอมองเห็นมันเหมือนกับว่า ตัวคุณเองไม่ก็ไม่ได้พึงพอใจเลยนะคะ กับสิ่งที่จะได้กับสิ่งที่มันจะเข้ามา มันเป็นแบบนั้นน่ะ สิ่งที่อยากได้ไม่ได้ สิ่งที่ไม่อยากได้กลับหยิบยื่นเข้ามาแบบนี้เป็นต้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะ คือเหมือนกับว่าคุณยึดมั่นถือมั่นด้วยนะ สิ่งที่เห็นยึดมั่นถือมั่นในอีโก้ ในอารมณ์ในความเห็นเหตุผลส่วนตัวแบบนี้เป็นต้นนะคะ จนมันมีความรู้สึกว่า คนอื่นเขาก็ไม่ไหวกับเราเหมือนกันเอออารมณ์มันประมาณเนี้ยนะ คนอื่นเขาก็ไม่ไหวกับเราเหมือนกัน มันก็เลยมีเกณฑ์การที่จะต้องบอกเออต่างคนต่างไปแบบนี้เป็นต้น มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางหรือว่าการที่ทำอะไรแล้วไม่ไม่อยู่กับที่นะคะ เดินทางบ่อยติดต่อสื่อสารบ่อย ไปไปมามาบ่อยแบบนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวไปนั่นเดี๋ยวไปนี่ แต่ในเรื่องของการงานแม่หมอมองว่าค่อนข้างที่จะดีนะ มีในเรื่องของการงานขยับขยายการเติบโตก้าวหน้าหรือมันมีโปรเจกต์มีอะไรที่มันเพิ่มมากขึ้นแบบนี้เป็นต้น แต่ตัวคุณเองอย่าขี้เบื่อ ตัวคุณเองเป็นคนค่อนข้างจับจดขี้เบื่อ มันเหมือนกับว่าอยากจะหาโอกาสนะ อยากจะหาทางออกนะ แต่พอมันมีเข้ามาปุ๊บไม่เอา เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ซะส่วนใหญ่ แต่ถามว่าโอกาสดีๆมีเข้ามาไหมมี ตอนนี้แม่หมออยากจะบอกว่ามันขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเองด้วย มันต้องปรับในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะ เออ มีไพ่ดาบขึ้นมานี่สามใบ แม่หมอมองว่าคุณค่อนข้างเอาแต่อารมณ์หรือว่าเหตุผลของตัวเองอะเป็นใหญ่ แบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้พลาดโอกาสดีๆ หรือพลาดโอกาสสำคัญสำคัญไปได้หลายอย่างด้วยเหมือนกัน เนาะ เออ ก็จะเป็นประมาณนี้นะในเรื่องของการงาน นะคะ เออในการงานนะ ถ้าคนมีลูกน้องระวังลูกน้องด้วยนะคะ ระวังมีปัญหากับลูกน้อง ลูกน้องแข็ง ลูกน้องแบบถือทิฐิสูงนะคะ แล้วก็ เออไม่ยอมอ่ะ เออจะอารมณ์จะแรงหน่อยนะ อันนี้ก็คือต้องระวังนะ แต่กับ หัวหน้างานนะ บางครั้งละคุณก็ทำอะไรที่มันไม่โดนใจเขาเช่นกัน นะคะ เนี่ยมันก็จะมีปัญหาทางด้านนี้ด้วยนะ ตัวเขาเองก็อาจจะ ยุ่งหรืออาจจะไม่ได้มีเวลา มาใส่ใจคุณมากนักนะ ในเรื่องหัวหน้าจะเป็นแบบนี้ หรือเป็นลูกค้าบางครั้งคุณทำอะไรก็ไม่ได้ถูกต้องตรงตามใจหรือตามความต้องการของลูกค้ามากนักแบบนี้ นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเสนอไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเยอะแยะมากมาย แต่มันไม่โดนใจของลูกค้า เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะไปเสนอขายหรือคุณจะไปดีลงานไปติดต่อกับลูกค้าเนี่ยนะคะ ดูเขาเรียกว่าดูในเรื่องของ เอ่อ ความชอบของลูกค้าก่อน ทัศนคติความคิดเห็นหรือลูกค้ามีบุคลิกลักษณะเป็นยังไงรสนิยมเป็นยังไงแบบเนี้ยเราถึงจะเสนอสินค้าได้ตรงใจให้กับลูกค้านะ ถ้าไม่งั้นนะ คุณเอาอันนั้นเยอะแยะไปหมดเลยนะ กว้างไปหมดเลย แต่มันไม่โดนจุดสำคัญของลูกค้าสักจุดเดียวเนี่ย มันจะมีเป็นโอกาสแบบนี้ได้เลย ในเรื่องของความรักก็มีตัวเลือกเข้ามานะคะ เออ มีตัวเลือกเข้ามา มีความเซ็ง มีความเบื่อ เนี่ยมันเป็นอาการอย่างเงี้ย มันเป็นอาการเซ็งๆ อาการเบื่อเบื่อ อาการที่ไม่อยากจะ ทำอะไร เออ คนเข้ามาอย่างคนโสดเนี่ย มองหาตัวเลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะ เออ แต่พอเข้ามาแล้วก็ไม่ชอบ จะเป็นอารมณ์นั้นมากๆเลยนะ กำลังมองหาคนนู้น เอาคนนู้น เอาคนนี้ เอาคนนั้นเข้ามาเป็นตัวเลือกแบบนี้เป็นต้น นะคะ บางคนนะ คนนั้นก็ใช่ คนนี้ก็ใช่ แล้วเลือกไม่ได้สักคนนะ มันจะเป็นแบบนี้อะ มันจะเหมือนกับว่าบอกไม่ถูก บางทีมันมีอารมณ์ อารมณ์ไม่ถูกใจ เออ อารมณ์ไม่โดนใจ อารมณ์ไม่ได้ดั่งใจ แต่สุดท้ายดีนะ <laughs> แต่ช่วงแรกๆอ่ะ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เออ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของ คนที่มีคู่บ้าง บางทีเบื่อคู่ตัวเองอะ มันมีอารมณ์ว่าอยากได้ใหม่ๆเข้ามาบ้างอะเออบางคนมีอารมณ์แบบนี้นะที่เห็นน่ะบางครั้งคู่อาจจะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการงานการติดต่อหรือการเดินทางบ่อยไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ก็ได้นะหันหลังให้กันอะไรเงี้ยไม่ค่อยหวานไม่ค่อยแหววอะไรเลยอย่างนี้นะมันเลยอยากทำให้มองหาอะไรใหม่ๆอ่ะเออแต่ก็ไม่ถูกใจแต่ก็ไม่ถูกใจนะเออแต่ไม่ได้ถามว่ามีปัญหากับครอบครัวไหมมันเป็นแค่อาจจะเป็นแค่ความรู้สึกนึกคิดชั่ววูบหนึ่งแค่นั้นเองนะคะสุดท้ายแล้วก็ยังมั่นคงในครอบครัวนะมีเกณฑ์การแต่งงานด้วยนะสำหรับคนที่คบกันมานานนะคะเอ่อมีเกณฑ์ในเรื่องของการแต่งงานการเป็นครอบครัวการตัดสินใจแต่งงานแบบนี้เป็นต้น นะคะอืมตัดสินใจแต่งงานแล้วก็ดีนะแต่อย่าถือทิฐิหรือเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปอันนี้ก็คือสิ่งที่แม่หมอย้ำเนาะ นะ สุขภาพบ้าง ในเรื่องสุขภาพ ระวังความเครียดหรือว่า อะไรอะอารมณ์โกรธอะนะบางทีอารมณ์โกรธมันทำให้เป็นหลายโรคเหมือนกันนะ นะคะ เออ ปวดหลังหัวเข่าแบบนี้ได้นะ อืม ในเรื่องสุขภาพแม่หมอยังว่าไม่มีอะไรมากนะคะแบบนี้เป็นต้นมีเกณฑ์การตั้งครรภ์ได้ด้วยเหมือนกันนะ นะคะบางคนได้เป็นแม่คนนะปีหน้าเออเป็นแม่คนหรือบางคนเป็นพ่อคนก็ได้เป็นผู้ชายเข้ามาดูก็เป็นพ่อคนภรรยาตั้งครรภ์ นะมีเกณฑ์การแต่งงานแต่งงานเพราะว่าท้องก็ได้นะเนี่ยอืม นะก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ในมาดูเป็นรายอายุบ้างนะคะเดี๋ยวแม่หมอจะแบ่งเกณฑ์เป็นอายุให้แล้วก็เป็นเป็นช่วงเดือนนะคะในช่วงเดือนมกรามกราหรือว่าคนอายุสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด เจ็ดสิบแปดไอ้เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดและเจ็ดสิบเก้ามีเกณฑ์การเดินทางบ่อยมากนะคะ การงานขยับขยายเติบโตก้าวหน้านะแบบนี้เป็นต้นนะคะ การเดินทางบ่อยการ เขาเรียกอะไรนะก่อกำเนิดเกิดธุรกิจใหม่ๆอะไรขึ้นมาแบบนี้เป็นต้นนะคะ การมีเขาเรียกอะไรนะบางคนเป็นบริษัทลูกอ่ะอืมเป็นบริษัทลูกเกิดขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็การขยับขยายเติบโตนี่ดีมากๆต้องบอกอย่างนั้นเลย นะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วก็เป็นช่วงอายุที่ดีมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตนะ ก็ถือว่าโอเคแหละนะขยับขยายเติบโตในเดือนกุมภาพันธ์หรือว่าช่วงอายุสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สี่สี่ สี่ห้า สี่หก หกสอง หกสาม หกสี่ จับจดหน่อยนะคะเออสิ่งที่ดูเนี่ย มันเป็นสภาวะอารมณ์เบื่อหน่ายเซ็งเออเบื่อเซ็งเครียดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ <laughs> อารมณ์ที่มันไม่พึงพอใจกับสิ่งที่ได้รับค่อนข้างขุ่นเคืองใจ ขี้เบื่อแล้วมันเป็นอารมณ์ที่แบบไม่เอาใครอารมณ์ประมาณนี้นะเออไม่เอาใครไม่เอาอะไรทั้งนั้นมันเป็นอารมณ์แบบนี้ จะเยอะหน่อยนะคะจะเยอะหน่อยกับคนปีกุนทั้งหมดนะแต่ถ้าคนปีกุนทั้งหมดก็คือคนในช่วงอายุอื่นน่ะจะเป็นแค่เดือนกุมภาพันธ์จะมีอารมณ์แบบนี้เดือนกุมภาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงอายุที่แม่หมอพูดไปนะอันนี้เป็นได้ทั้งปีเลยจะมีอารมณ์ประมาณนี้ นะคะ อืม ช่วงเดือนมีนาคมหรือว่าอายุ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด นะคะ มั่นคงมากเลยอะนะ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะ บางคนได้แต่งงาน อืม บางคนได้แต่งงานด้วยนะ แล้วก็ เอ่อ การงานประสบความสำเร็จนะ บรรลุเป้าหมาย หมายถึงการบรรลุเป้าหมายก็ได้ บรรลุเป้าหมายในชีวิต ประสบความสำเร็จในชีวิต ในการงาน ในธุรกิจ ได้หมดเลย มีความมั่นคงนะคะ มีความมั่นคง อ่า ก็จะเป็นแบบนั้นได้ ถืออันนี้ก็ดีอีกนะ อีกหนึ่งช่วงอายุนะคะ ในเดือนเมษายนดีมากนะ อายุ สามสี่ สามห้า สามหก ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง หกสิบแปด หกสิบเก้า แล้วก็ เจ็ดสิบ อันนี้ดีมากๆนะคะ เอ่อ มีเกณฑ์สุขสบาย สุขสบาย อุดมสมบูรณ์นะคะ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างเหมือนนั่งบนบัลลังก์อะเนาะ จะทำกิจการงานใดก็ประสบความสำเร็จ แล้วแข่งขันอะไรก็ได้รับความสำเร็จ ได้รับชัยชนะด้วยนะคะ เออ บางคนไปแข่งขัน บางคนไปประกวดอะไรก็แล้วแต่น่ะ ได้รับรางวัล ได้รับชัยชนะเลิศ แบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้มันเป็นเหมือนกับว่าจะทำธุรกิจการงานใดเนี่ย ก็ทุกอย่างงอกงามดีมากๆเลยนะ เติบโตดีมากๆเลยนะ ต้องบอกอย่างนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการตั้งครรภ์หรือการมีลูกนั่นเอง อืม ก็เป็นได้ด้วย เดือนพฤษภาคมหรือว่าอายุ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม นะคะ ระวังอารมณ์นิดนึง บางครั้งมันเป็นอารมณ์มุทะลุ ดื้อหน่อย ดื้อหน่อย เอาแต่ใจหน่อย แบบนี้เป็นต้นนะคะ จะเอาอะไรต้องเอาให้ได้ มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ช่วงอายุที่แม่หมอบอกนะ เอ่อ ถ้าจะทำกิจการงานใดนะ ต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ ต้องหาที่พึ่ง หรือว่าต้องหาคนปรึกษา คนที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเราอะนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าถ้าเขามีประสบการณ์มากกว่าเรา เขาก็ให้คำแนะนำเราได้ แบบนี้เป็นต้น เพราะบางครั้งเนี่ยมันเป็นช่วงที่ทำอะไรแล้วมันขาดความรอบคอบนะคะ มันเอาแต่อารมณ์ซะส่วนใหญ่อะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความรอบคอบมันก็ไม่มี การพูดการจาก็ต้องระมัดระวังนะ จะค่อนข้างกล้า กล้าที่จะทำหลายๆอย่าง กล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ กล้าที่จะเผชิญ มันจะเป็นอารมณ์นั้น ช่วงเดือนมิถุนายนเหลืออายุ สี่สิบ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า และ เจ็ดสิบหก บริบูรณ์น่ะ ต้องบอก ต้องใช้คำว่าบริบูรณ์ดีจังเลยนะคะ อ่า มันเป็นความราบรื่น ความสมบูรณ์ ความบริบูรณ์ ความไหลลื่น ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ บางคนก็เกี่ยวข้องกับการแต่งงานได้ด้วยนะ ช่วงอายุที่แม่หมอบอกไปนะคะ หรือว่า เอ่อ ในเรื่องชีวิตครอบครัวค่อนข้างมีความสุขแบบนี้ก็ได้นะคะ ชีวิตในด้านการงาน ชีวิตในด้านธุรกิจมีความสุข บางคนไปได้บริษัทที่แบบอยู่กันเหมือนครอบครัว เอ่อ แบบนี้ก็ได้ หรือธุรกิจคุณการงานคุณบริหารลูกน้องอยู่กันแบบครอบครัว แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ มันคือความสุข มันคือความสมหวัง มันคือการเป็นอยู่ที่ดีนะคะ เอ่อ ราบรื่นหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานมันได้หมดเลยนะ สำหรับอันนี้ เดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาอายุ สิบสอง สิบสาม ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคะ ต้องแกร่งหน่อยเนาะเพราะบางทีมันอาจจะเจอเรื่องบางอย่างที่ต้องคิดหรือต้องตัดสินใจ นะคะอ่าต้องคิดหรือต้องตัดสินใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางทีตั้งครรภ์เนาะแล้วก็แบบต้องตัดสินใจว่า จะเอาไว้หรือเอาออกเพราะ สิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ยบางคนไม่พร้อมแต่แม่หมออยากจะบอกว่าถ้าเกิดขึ้นมาแล้วก็อย่าทำลายทำลายชีวิตคนนะคะอืมให้โอกาสให้โอกาสแบบนี้เป็นต้นนะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันไปได้เองแหละ เชื่อแม่หมอไหมมันไปได้เองแหละนะคะแต่การที่ทำลายทำลายมันเป็นอะไรหลายๆอย่างที่ติดตัวเราข้ามภพข้ามชาติแล้วเราต้องใช้วิบากกรรมนั้นซึ่งมันหนักมากๆแบบนี้เป็นต้นถ้าเขาโกรธแค้นไม่ให้อภัยเขาก็เกาะติดเราอยู่นั่นน่ะแล้วทำให้ชีวิตเราไม่เจริญรุ่งเรืองเลยเนี่ยอันนี้ก็คือวิบากนะอย่าอย่าทำนะคะ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในเรื่องการงานดีนะคะในเรื่องของการงานดีต้องใช้ความเด็ดขาดหรือว่ามีเกณฑ์ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่ต้องเด็ดเดี่ยวต้องชัดเจนตรงไปตรงมาจริงจังกับเรื่องของการงานแบบนี้เป็นต้น นะคะ อืมเกี่ยวกับอำนาจด้วยนะอายุเอ่อช่วงช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วก็อายุที่บอก เดือนกันยาตุลาหรืออายุสิบสี่กับยี่สิบสี่ ระวังอีโก้นะสูงมากเลยนะอารมณ์ อารมณ์แรงหน่อยอารมณ์ไม่ค่อยฟังใครค่าถูกค่าถูกคนเดียวเนี่ยอารมณ์มันจะเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่มันมีจะมีการขัดแย้งการโต้แย้งเอาชนะคะคานกับคนอื่นไม่ยอมกันการทะเลาะวิวาทแบบนี้ได้ด้วย นะคะมันจะมีฝ่ายแพ้มีฝ่ายชนะนะเออเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เดือนธันวาเอ้ยพฤศจิกาธันวาหรือช่วงอายุสิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะคะอันนี้คล่องแคล่วดีมาก มีเกณฑ์การเดินทางการติดต่อสื่อสารการปิดการขายเก่งมากถ้าใครที่เป็นเซลล์นี่ยอดเยี่ยมนะคะเออปิดการขายเก่งมากพูดเก่งมาก นะคะทุกอย่างค่อนข้างดีนะคะทำอะไรรวดเร็วไปเร็วมาเร็วคล่องแคล่วว่องไวเออแล้วก็ประสบความสำเร็จดี นะคะเดินทางบ่อยนะ อ่ะ ตอนนี้มาดูกันในไพ่โชคดีบ้างนะคะมาดูซิว่าไพ่โชคดีจะบอกอะไรนี่เซลติกแม่หมอเก็บก่อน มาดูซิว่าไพ่โชคดีจะบอกอะไรนะคะชะตาชีวิตนะของชาวปีกุนคนที่เกิดปีกุนในปี ปีหน้าเนี้ยนะดวงจะเป็นยังไงมาดูกัน โอ้โห ยมพบาลมาเลยจ้ะ ใบที่ยี่สิบ ใบที่หกสิบเอ็ด ใบที่แปดสิบสี่ แล้วก็ใบที่ หนึ่งนะคะ อืม ไพ่แห่งการตัดสินมาเลยนะคะ ทำความดีก็ไปสู่ภพที่ดีไปสู่สิ่งที่ดีๆนะ แบบนี้เป็นต้นนะ ทำความไม่ดี ไพ่แห่งการตัดสินก็ทำให้คุณได้รับวิบากกรรม อืม ทำให้คุณได้รับวิบากกรรมนั่นแหละนะ มันก็เหมือนกับว่าคุณอาจจะเจอคนที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตแบบเนี้ยนะคะ มันทำให้กิจการงานหรือชีวิตของคุณมันไม่ราบรื่นนั่นเอง เวลาเราเจอคนไม่ดีส่วนใหญ่เขาเข้ามาเขาก็ขัดขวางถูกไหม เขาเข้ามาเขาก็ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขหรือราบรื่นในชีวิตหรอก เป็นแบบนั้นได้ บางคนนะคุณเจอคนที่ลักเล็กขโมยน้อยอยู่ตลอดเวลา คนที่ทรยศหักหลังนะคะ คนที่เขาเรียกอะไรนะ อยากได้ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของคุณน่ะมาเพื่อปอกลอกเนี่ยเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์แบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือเป็นวิบากกรรมหนึ่งที่ที่ได้รับเหมือนกันนะคะ ถ้าเราเคยทำไม่ดีมาเนี่ย เราก็จะเจอคนแบบนี้เข้ามาในชีวิต แต่ ถ้าเราทำไม่ดีเอง เราเป็นคนที่ไปทำนะ ไปทำเขา เช่นไปโกงเขา ไปลักเล็กขโมยน้อยเขา เราจะโดนตัดสินเช่นกันนะคะ วิบากกรรมก็จะตัดสินเราเช่นกัน อืม คนที่อายุมากหน่อยเนาะ ชาวปีกุนนะคะ ส่วนใหญ่เกษียณแล้วชีวิตสงบสุขดีนะ แม่หมอว่าบางคนก็ปลีกวิเวกไปเลยนะคะ เออ ปลีกวิเวกไปเลย อยู่ใช้ชีวิตแบบสงบสุขนะคะ ทำบุญให้ทานแบบนี้นะ คนที่อายุมากแล้วมีชีวิตแบบนี้จะมีชีวิตสงบสุขมากนะคะ มีชีวิตอยู่เพื่อการทำบุญ มีชีวิตอยู่เพื่อการช่วยเหลือการให้ทานแบบนี้เป็นต้น แต่กลับกันได้นะ ถ้าชาวปีกุนช่วงไหนที่คุณค่อนข้างเดือดร้อนเรื่องการเงินคุณก็มีคนช่วยเหลือเช่นกัน นะคะ อืม อย่าคิดอะไรที่มันมากเกินเนาะนะคะ มันป่วยทางจิตได้นะ เออ มันป่วยได้นะคะ บางคนแบบป่วยทางจิตนะ เป็นไอเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ โรคซึมเศร้าอ่ะ โรคซึมเศร้าก็คือป่วยทางจิตนะ นะคะ ต้อง ต้องระมัดระวัง อ่ะ มาดูต่อ โอ้ สมก็เกิดเป็นปีกุนจริงๆนะคะ มีเกณฑ์การตั้งครรภ์จริงๆนะคะ อ่า อ้วนกินมากนี่เห็นไหม enjoy eating นะคะ อ่า enjoy eating นะคะ ชอบกินบุฟเฟ่ กินหมูกระทะ กินปิ้งย่าง กินอาหารเยอะๆ อะไรอย่างนี้ <laughs> มีเกณฑ์การตั้งครรภ์ เห็นไหมนะคะ การตั้งครรภ์บางคนก็ได้คู่เนาะ นะคะ เจอคู่แบบนี้ได้นะคะ อืม การตั้งครรภ์หรือว่าภรรยาเราตั้งครรภ์แบบนี้ก็ได้นะ อืม ก็ไปเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แหละ ปีหน้านี่นะคะแม่หมอจะบอกว่าคนที่กตัญญูรู้คุณเนอะจะเจริญรุ่งเรืองมากๆนะ จะเจริญรุ่งเรืองมากๆบางคนนะเจ็บปวดกับอะไรมาก็ตามนะ หันหน้าเข้าวัดมีนะคะหันหน้าเข้าวัดหันหน้าสร้างความดีบางทีแบบมันทุกข์เนาะคนเราเวลาทุกข์มักจะต้องหาทางออกให้กับชีวิตใช่ไหมบางคนก็หันหน้าเข้าวัดภาวนาสวดมนต์อืมปีกวิเวกนั่งสมาธิแบบนี้เป็นต้นอันนี้ดีมากๆแล้วก็มีเกณฑ์จะได้ไปด้วยนะปีกุนในปีหน้านะคะ บางคนทำอยู่แล้วแม่หมอก็บอกเลยว่าอันนี้ดีมากๆนะคะเออจะช่วยให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองแล้วประสบกับวิบากกรรมน้อยนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะอืม วิบากกรรมมันก็จะน้อยลงน้อยลงอ่ะมันการปฏิบัติมันเหมือนเราถอดถอนออกไปเรื่อยๆอ่ะอย่างเงี้ยนะ ใบที่แปดสิบเอ็ด ยี่สิบสาม เอ่อใบที่สิบเจ็ด สามสิบเก้า แล้วก็ใบที่สามสิบแปดบางคนทุกข์เกี่ยวกับในเรื่องคู่ความรักอะเนาะอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกทุกข์อะรู้สึกว่ามันไม่สุขอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องทนอยู่ด้วยกันนะเออแต่ก็ทนอยู่ด้วยกันไม่ได้เลิกนะคะมันก็จะเป็นแบบ ถึงจะอยู่แล้วไม่มีความสุขก็อยู่ <laughs> เนี่ยเห็นมันเป็นแบบนั้นน่ะ นะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะบางคนไปศัลยกรรมหน้าตาตัวเองให้สวยให้หล่อมากขึ้น บางคนถ้าไปศัลยกรรมมานี่โดนซุบซิบนินทานะเออโดนซุบซิบนินทาแบบนี้เป็นต้นแต่ก็ช่างเขานะคะมันก็โดนพูดอยู่แล้วเนาะนะคะแล้วก็บางคนก็คือศัลยกรรมไอ้นี่ สถานที่ทำงานก็ได้รีโนเวทก็ได้รีโนเวทบ้านก็ได้นะปรับปรุงบ้านใหม่ตกแต่งให้สวยงามนะคะที่ทำงานใหม่แบบนี้ได้ ถ้าไปปฏิบัติธรรมมีเกณฑ์ไปปฏิบัติธรรมจริงนะแม่หมอบอกมองเห็นนะ แม่หมอจะบอกว่าบางคนน่ะเจริญอสุภกรรมฐานอันนี้ดีมากๆนะคะจะทำให้บรรลุธรรมได้เร็วมากๆอสุภกรรมฐานเนี่ยดูความไม่งามในร่างกายของเราเองนะคะมีแต่ มูดคูดอ่ะเออมีแต่สิ่งไม่สะอาดมีแต่ของสกปรกในร่างกายคุณดูนะตับไตปอดกระเพาะอะไรเนี่ยออกมากองข้างนอกอ่ะคิดว่ามันงามไหมมันไม่งามของพวกนี้อยู่ในร่างกายเราทั้งนั้นเลยแบบนี้เป็นต้นนะคะจะบรรลุธรรมได้เร็วมากนะถ้าคนที่ ที่ พิจารณาด้านนี้นะนะคะ คำพูดอะไรเนี่ยแม่หมอจะบอกว่าปีหน้าจะเป็นปีที่คำพูดของคุณโดดเด่นคำพูดสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับชีวิตของคุณให้พูดแต่สิ่งที่ดีๆนะเออคำพูดเนี่ยจะนำความสำเร็จนำตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมาแล้วคำพูดของคุณนะมันเหมือนกับว่าพูดอะไรใครฟังพูดอะไรคนก็เชื่อถืออ่าแบบนี้เป็นต้นนะคะ มาดูต่อนะ บางคนเจอคู่ในที่ทำงานด้วยนะ เจ้ากรรมนายเวรภายใน รอคอย นาทีทอง <laughs> ผีผลัก รอคอยส่วนบุญอยู่นะคะ เจ้ากรรมนายเวร อันนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่กับตัวคุณเลยแหละ นะคะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เกาะคุณอยู่เลยแหละ ที่ติดตัวคุณอยู่เลยแหละนะ เขารอคอยในเรื่องของ การได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากคุณ นะคะ อืม ทำให้เขาซะนะ แล้วเขาจะได้หลุดออกจากคุณไป แบบนี้เป็นต้นเขาอยากจะหลุด อยากจะไปจะแย่แล้วอะเออ แบบเนี้ย เนาะ ทำบุญให้เขาแล้วแม่หมอมองว่าเขาจะให้โชคลาภคุณด้วยนะ อืม นะคะ จะให้โชคลาภให้ความโชคดีกับคุณก็ได้ บางครั้งมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณต้องคำว่าโชคลาภไม่ได้เกี่ยวกับคุณต้องถูกหวยเสมอไปนะ บางทีอาจจะให้โชคลาภเกี่ยวกับด้านการงานก็ได้ แบบนี้นะ ก็เป็นโชคเหมือนกันนะ โชคด้านการงานนะคะ เอ่อ โชคโอกาสต่างๆ นานาเข้ามาในชีวิตแบบนี้เป็นต้น อืม ทำให้เขานะ เดี๋ยวเขาจะได้ให้โชคคุณ มาดูต่อนะ พรสวรรค์ปิดทองหลังพระ ดวงจันทร์ ระแวง แล้วก็อะไรอีก อันนี้อะไร ความพยายามเป็นผล อ๋อ ปีหน้าจะได้ใช้พรสวรรค์นะคะ เอ่อ ของคุณออกมาดึงศักยภาพ ดึงพรสวรรค์ในตัวคุณออกมา แบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม จะได้ก่อเกิดสิ่งที่ดีๆ แบบนี้ คนที่ทำงานเบื้องหลัง ทำงานปิดทองหลังพระ ทำงานแบบไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็นผลงานของคุณนะนะ แม่หมอจะบอกว่าปีหน้าคุณจะโดดเด่นขึ้นมานะ อ่า ปีหน้าจะโดดเด่นนะคะ จะมีคนรู้จักเยอะ จะมีคนให้ความสำคัญแบบนี้เป็นต้น แล้วก็ปีหน้าก็ต้องใช้ในเรื่องของความพยายามนะ ใช้ในเรื่องของความพยายามที่ที่มากหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรถึงจะยิ่งใหญ่ได้ แล้วก็เหมือนทำต้องทำตามคนสำเร็จอะนะ คนสำเร็จทำไงทำอย่างนั้นอะเออ ทำตามคนสำเร็จเราก็จะได้สำเร็จเหมือน เหมือนคนที่เขาสำเร็จมาแล้วอะไรแบบนี้นะ อืม อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ เอ่อ เดินหน้าต่อจะบอก move on อีกละ อืม วาจารุนแรง แคล้วคลาด แจกข้าวกล่องฟรี แล้วก็ไพ่นางกวักนะคะ อืม ระวังเรื่องคำพูดเนาะ ถึงได้บอกว่าปีหน้าน่ะ คำ จริงๆคำพูดของคุณน่ะ สร้างความสำเร็จนะ สร้างความสำเร็จให้คุณน่ะ พูดในสิ่งที่ดีๆนะ สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ บางคนยังพูดจาแรงๆ ใส่คนอื่น พูดจาผรุสวาท หรือพูดจาสาปแช่งได้หมดเลย นะคะ เออ ให้พูดคำพูดดีๆนะ หรือแม้แต่จะมีคนสาปแช่งเราก็ตาม ถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรมทำความดีเราจะแคล้วคลาดจากคำสาปแช่งของเขานะ มันจะมาไม่ถึงเรา แบบนี้เป็นต้น มันทำทานไว้เยอะๆ ปีหน้าอาจจะได้ทำทานก็ได้นั้นแล้วทานบารมีจะส่งผลให้คุณร่ำรวย นะคะทำโรงทาน การแจกทานอาหารแบบนี้นะจะทำให้คุณร่ำรวย มีชีวิตที่สุขสบายในเรื่องของการเงินที่มากขึ้น ปีหน้าจะหลุดออกจากอะไรที่มัน ไม่ได้ส่งเสริมชีวิตหรือว่าอยู่แล้วไม่มีความสุขอ่ะ นะคะ ก็มีมีเกณฑ์จะเดินหน้ามุ่งหน้าต่อ เอ่อสร้างสิ่งที่ดีใหม่อะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับคนที่เกิดปีกุนนะคะ แม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนสวัสดีค่ะ